โอ้โห ทำไมเวลาลุกขึ้นมาแล้วมันเวียนหัวมากเลยค่ะ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร อยากรู้คำตอบจริงๆเลยค่ะเนี่ย สวัสดีค่ะ พี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลานะคะ วันนี้พี่ปลาจะมานำเสนอในเรื่องของ เรารู้สึกเวียนหัวนะคะ เวลาที่เราเปลี่ยนท่า มันเกิดจากอะไรคะ เชิญชมคำตอบและการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องในคลิปนี้เลยนะคะ เวียนหัวเมื่อลุกขึ้น อาจจะมีภาวะความดันโลหิตต่ำก็ได้นะคะ ช่วงนี้ยิ่งอากาศร้อนๆเลยค่ะ พี่ปลาอยากจะบอกว่าเวลาที่เราเวียนหัวเนี่ยเมื่อเปลี่ยนท่า เช่น จากการนั่งหรือนอนเป็นยืนขึ้น มีอาการอย่างนี้ไหมคะ อาการนี้อาจเกิดเพียงไม่กี่วินาที หรือ สองสาม นาที แต่ภาวะความดันโลหิตต่ำจากการเปลี่ยนท่า อาจเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงก็เป็นไปได้นะคะ ความดันโลหิตต่ำจากการเปลี่ยนท่าคืออะไร ภาวะความดันโลหิตต่ำจากการเปลี่ยนท่า หรือที่ศัพท์ทางการแพทย์เขาเรียกว่า orthostatic หรือ postural hypotension คือความดันตกขณะที่เราเปลี่ยนท่าค่ะ หรือความดันโลหิตต่ำขณะที่ลุกยืน เป็นความดันโลหิตต่ำในรูปแบบหนึ่ง ที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเนี่ยเปลี่ยนท่าหรือเปลี่ยนอิริยาบถ จากการนั่งหรือนอนเป็นยืนขึ้น อาการที่ชัดเจนมากที่สุดก็คือ เวียนศีรษะ โอ้ย บางทีก็ปวดศีรษะมากๆเลย หรือแม้กระทั่งเป็นลม ภาวะความดันโลหิตต่ำจากการเปลี่ยนท่า มักจะมีอาการไม่รุนแรง โดยมักมีอาการจากไม่กี่วินาทีไปจนถึง สองสาม นาทีหลังจากยืนขึ้น อย่างไรก็ดี ภาวะความดันโลหิตต่ำ หรือความดันโลหิตลดลงจากการเปลี่ยนท่า ที่มีอาการเป็นเวลานาน อาจเป็นสัญญาณของปัญหาต่างๆที่ร้ายแรงได้ ดังนั้นให้ไปพบแพทย์นะคะ หากเรารู้สึกปวดศีรษะบ่อยๆ เมื่อยืนขึ้น อาจจะเป็นเรื่องเร่งด่วนมากกว่าที่ต้องไปหาหมอทันที หากเกิดเราหมดสติขึ้นมา แม้เพียงช่วงสั้นๆก็ตาม คราวนี้มาดูกันเลยนะคะว่า อะไรทำให้เกิดความดันโลหิตต่ำจากการเปลี่ยนท่า มีสาเหตุต่างๆที่ทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตต่ำจากการเปลี่ยนท่า เช่น หนึ่ง ความผิดปกติเกี่ยวกับการย่อยอาหาร สอง ปัญหาเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ สาม ภาวะเกี่ยวกับหัวใจ สี่ ความผิดปกติเกี่ยวกับระบบประสาท เอ๊ะ แล้วใครนะคะที่จะเสี่ยงเกิดอาการเหล่านี้ ปัจจัยเสี่ยงสำหรับภาวะความดันโลหิตต่ำ จากการเปลี่ยนท่านี้จะพบได้ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี ตัวเลขทางสถิติก็เผยว่า ความดันโลหิตต่ำเมื่อลุกยืนพบได้ทั่วไป ในผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีหรือ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ความสามารถของเซลล์ชนิดพิเศษใกล้หลอดเลือดหัวใจและคอ ที่ช่วยจัดการความดันเลือดจะทำงานได้ช้าลงเมื่อเวลาผ่านไป สอง โรคบางชนิด ภาวะเกี่ยวกับหัวใจบางประการ เช่น ปัญหาเกี่ยวกับลิ้นหัวใจ หัวใจวาย หัวใจล้มเหลว หรือความผิดปกติเกี่ยวกับระบบประสาทบางชนิด เช่น โรคพาร์กินสัน ทำให้มีความเสี่ยงสูง ในการเกิดมีความดันโลหิตต่ำ สาม ผู้ที่ใช้ยาบางชนิด มีความเสี่ยงสูงในการเกิดโรคความดันโลหิตต่ำเมื่อลุกขึ้นยืน ยาดังกล่าวนะคะ เราบอกเลยว่าเป็นยาที่ใช้รักษาความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจ โรคพาร์กินสัน ยารักษาภาวะซึมเศร้าบางชนิด ยาที่รักษาอาการทางจิตบางอย่าง แล้วก็ยาคลายกล้ามเนื้อนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าการใช้ยาต่างๆต้องระมัดระวัง เราก็อาจจะมีอาการข้างเคียงอย่างที่บอกค่ะ สี่ การนอนติดเตียง หากคุณต้องนอนพักบนเตียงเป็นเวลานาน เนื่องจากเจ็บป่วย คุณอาจอ่อนเพลียได้ ความดันโลหิตต่ำเมื่อลุกยืน อาจเกิดขึ้นเมื่อคุณพยายามยืนขึ้นนะคะ ห้า หลอดเลือดขยายตัว เกิดขึ้นเมื่อคุณตั้งครรภ์และความดันโลหิตมีโอกาสลดลง แต่นี้พี่ปลาบอกเลยนะคะ หลังจากคลอดบุตร ความดันโลหิตโดยรวมก็จะกลับ คืนสู่ระดับเดิมค่ะ ก็เท่ากับตอนที่ก่อนตั้งครรภ์เลยนะคะ อันนี้ก็เลยไม่ต้องกังวล หก การสัมผัสกับความร้อน การอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูงและความชื้นต่ำ สามารถทำให้เรามีเหงื่อออก และอาจทำให้เกิดภาวะขาดน้ำ ซึ่งสามารถทำให้เกิดความดันโลหิตต่ำ หรือความดันโลหิตต่ำจากการเปลี่ยนท่าได้ค่ะ เจ็ด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อหลอดเลือด เนื่องจากเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดความดันโลหิตต่ำเมื่อลุกขึ้นยืน อาการความดันโลหิตต่ำจากการเปลี่ยนท่าเป็นอย่างไร สิ่งบ่งชี้และอาการทั่วไปของภาวะความดันโลหิตต่ำ หรือเกิดจากการเปลี่ยนท่านี้ได้แก่ หนึ่ง รู้สึกปวดศีรษะหรือเวียนศีรษะหลังจากยืนขึ้น สอง การมองเห็นที่ลดลง สาม อ่อนเพลีย สี่ เป็นลม ห้า มึนงง หก คลื่นไส้ เอ๊ะ แล้วถ้ามีอาการเหล่านี้เราจะปล่อยทิ้งไว้ หรือเราควรจะไปหาหมอเมื่อไหร่กันเนี่ย อยากรู้คำตอบใช่ไหมคะ มาเลยค่ะ ถ้าใครมีอาการดังกล่าวนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า ไปหาหมอเถอะค่ะ หากเรารู้สึกว่ามีอาการภาวะความดันโลหิตต่ำจากการเปลี่ยนท่าบ่อยๆ เนื่องจากอาการดังกล่าว อาจบ่งชี้ว่ามีปัญหาอื่นๆที่รุนแรง อาจมีประโยชน์ในการบันทึกอาการของเราเมื่อเกิดขึ้น อย่างเช่น ระยะเวลาที่เกิดขึ้น และตอนนั้นเรากำลังทำอะไรอยู่ ในเวลานั้น หากอาการดังกล่าวเกิดขึ้น ในเวลาที่อาจจะทำให้เราหรือคนอื่นเป็นอันตรายได้ ก็ต้องปรึกษาแพทย์นะคะ คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าเรามีอาการเนี่ยให้สังเกตเลยค่ะ เราเป็นตอนไหน แล้วก็เป็นบ่อยมากแค่ไหน จดไว้เลยค่ะ แล้วไปหาหมอนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยค่ะ ที่หมอหรือแพทย์ก็จะพิจารณาได้นะคะ อาการแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้น อาการแทรกซ้อนของความผิดปกติเกี่ยวกับอาการนี้ได้แก่ บางคนหกล้มเลยค่ะ เพราะมันวูบไปเลยใช่ไหมคะ คือลุกขึ้นมาแล้วหน้านี่มืดไปเลย ก็จะหกล้ม โรคหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็โรคหลอดเลือดสมอง การวินิจฉัยล่ะคะ เพื่อช่วยในการวินิจฉัย แพทย์อาจแนะนำวิธีประการหนึ่งหรือมากกว่าดังต่อไปนี้ หนึ่ง เฝ้าระวังความดันโลหิต สอง ก็จะมีการตรวจเลือดนะคะ สาม การตรวจที่เขาเรียกว่า อี ซี จี ค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นการวินิจฉัยเลยว่า เอ๊ะ ที่เรามีอาการต่างๆเนี่ยมันเกิดจากอะไร สี่ การทดสอบความอึด ห้า การตรวจหัวใจด้วยเตียงปรับระดับ หก การเคลียร์หู พวกนี้จะเป็นการวินิจฉัยทางการแพทย์นะคะ เพื่อดูว่าภาวะที่เราเป็นเนี่ยเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไร ต่อจากนี้เรามาดูเลยค่ะ ถ้าคนที่เป็นความดันโลหิตต่ำจากการเปลี่ยนท่าเนี่ย เขาจะมีการรักษาอะไรบ้างคะ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ค่ะ มีกิจกรรมหลายประการที่เราสามารถลอง ได้แก่ ดื่มของเหลวให้เพียงพอเช่นน้ำ เพราะบางคนนะคะทานน้ำน้อยมากเลย แล้วก็ในเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็จำกัด หรือก็หลีกเลี่ยงเลยนะคะ เรื่องบางทีถ้าอากาศร้อนๆอย่างเช่นตอนนี้ค่ะ ก็หลีกเลี่ยงการเดินในช่วงบริเวณที่อากาศมันร้อนมากๆ การยกศีรษะจากเตียงนอนหรือยืนขึ้น เวลาเราลุกขึ้นนะคะก็ให้ทำช้าๆ แล้วก็อาจจะออกกำลังกายนะคะ เพื่อทำให้กล้ามเนื้อขาแข็งแรง หากคนที่ไม่เป็นความดันโลหิตสูงนะคะ ก็ก็อาจจะมีการแนะนำในเรื่องของอาหาร แล้วก็ดูซิว่าอาหารแต่ละชนิดเนี่ยจะต้องมีการปรับอย่างไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์นะคะ อันนี้เราจะไม่ทำเอง สอง การสวมใส่ถุงน่องรัด ประโยชน์ของถุงน่องรัดและผ้ารัดหน้าท้อง อาจช่วยลดการสะสมของเลือดที่ขา และลดอาการของความดันโลหิตต่ำนะคะ เมื่อเราลุกขึ้นยืนได้ แต่อย่างที่บอกนะคะ อันนี้ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์เช่นกันนะคะ ไม่ใช่เราอยากจะทำก็ทำเองไม่ได้เลยนะคะ สาม การใช้ยาบางชนิด หากนะคะ แพทย์แนะนำแล้วให้เปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์แต่ไม่ดีขึ้น ก็อาจจะต้องใช้ยาบางตัว ทั้งนี้ทั้งนั้นการใช้ยาแพทย์จะเป็นผู้พิจารณาเองทั้งหมดค่ะ เราจะจัดการกับความดันโลหิตต่ำจากการเปลี่ยนท่าได้อย่างไรคะ วิธีการนะคะ ที่เราจะดูแลตนเองหรือจัดการเนี่ยมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ดื่มน้ำให้มากขึ้น การดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอ ช่วยป้องกันอาการต่างๆของความดันโลหิตต่ำได้ แต่นะคะที่สำคัญก็คือ ลดหรือหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ เนื่องจากว่าแอลกอฮอล์นี่แหละค่ะ สามารถทำให้ความดันโลหิตต่ำเมื่อลุกยืน หรือทำให้อาการของเราแย่ลงไปอีกนะคะ สอง การออกกำลังกายประจำวัน ให้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อน่องก่อนลุกขึ้นนั่ง เขาบอกว่าก่อนลุกจากเตียงนอนนะคะ ก็ให้นั่งที่ปลายเตียงนอนชั่วครู่หนึ่ง นอกจากนี้การออกกำลังกายที่บ่อยมากขึ้น อาจช่วยลดอาการต่างๆของความดันโลหิตต่ำในท่ายืนได้ค่ะ สาม รับประทานอาหารครั้งละน้อยๆ หากความดันโลหิตต่ำลดลงหลังรับประทานอาหาร แพทย์อาจแนะนำให้รับประทานอาหารครั้งละน้อยๆ แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตต่ำค่ะ สี่ หลีกเลี่ยงการก้มตัว หากคุณทำบางสิ่งบางอย่างหล่นนะคะ เขาไม่ให้ก้มลงไปเก็บทันทีนะคะ วิธีที่ดีที่สุดคือการให้นั่งยองๆค่ะ การก้มลงเก็บทันทีแล้วเราจะหน้ามืดแล้วก็ความดันโลหิตต่ำได้ทันทีนะคะ ห้า ลุกขึ้นอย่างช้าๆ คุณสามารถลดอาการเวียนศีรษะและมึนศีรษะได้ โดยการที่ว่าเวลาเราจะเปลี่ยนตำแหน่งแทนที่จะลุกจากที่นอนทันทีในตอนเช้า ให้หายใจเข้าลึกๆ สองสาม นาทีและลุกขึ้นนั่งอย่างช้าๆนะคะ หก เพิ่มหมอนในการนอน การนอนโดยศีรษะยกขึ้นเล็กน้อย สามารถช่วยต้านผลกระทบของแรงโน้มถ่วงได้อย่างดี ก็ลดภาวะความดันโลหิตต่ำได้ดีมากเลยค่ะ อย่างที่พี่ปลาบอกนะคะ ทุกๆอย่าง เกิดจากการที่เราต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เวลาจะลุกนั่งลุกยืนก็ต้องระมัดระวัง ความดันโลหิตต่ำที่เกิดขึ้นกระทันหันจากการเปลี่ยนท่านี้สำคัญมากนะคะ บางคนเกิดอุบัติเหตุจากเรื่องนี้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตนเองเป็นอย่างดีเพื่อความปลอดภัย แล้วก็เตรียมตัวเพื่อเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกัน มาเป็นครอบครัวสุขภาพกับพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ปลาก็ต้องกล่าวว่า ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพดี อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลา เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ปลาจะลงทุกวันเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านอื่นๆ เตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สุขภาพดีพี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย จากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย